เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE 150 นะครับผมปี 2022 นะครับลูกค้า โอ้โห คันนี้คือสวยมากๆเลยนะ ชุดสีเดิมเลยนะครับ สีแดงนะแรงฤทธิ์สุดๆไปเลย สีเดิมจากโรงงานสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะฮะ รถใหม่สภาพดีมากๆเลยนะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว 4 วาล์วนะครับลูกค้า คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะ รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ไฟหน้า LED มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะรถคันนี้ไม่แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะ ได้กุญแจ keyless มาถึง 2 ดอกเลยนะครับผมนะ รถสวยสภาพดีมากๆเลย เครื่องข้างเดิมนะครับผมข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่าครับผม เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์น้อยมากลูกค้า เลขไมล์นะอยู่ที่ 3,100 โลเท่านั้นครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยนะ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงนะฮะขายอยู่ที่ 44,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ